สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงาน Twin Flames กันนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขานะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาเริ่มกันที่ฝั่งคุณกันก่อนนะ พลังงานของฝั่งคุณเนี่ย ดูเป็นพลังงานที่กำลังจะพุ่งทะยานไปสู่ความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณกำลังมุ่งหน้าพุ่งทะยานเข้าไปสู่กำแพงตรงเนี้ยที่มีเงินอยู่นะคะ อาจจะเป็นในอาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่มั่นคงนะคะ ที่จะตามมาด้วยเงินเงินที่ดีค่ะ มาดูไพ่ขยายความกันอืมชีวิตของคุณเหมือนกำลังอ่ะไม่จะให้คุณดู คุณพุ่งทะยานไปทางหนึ่งนะคะ ไปในทิศทางหนึ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามกับทิศทางของเขา แล้วมันทำให้พลังงานของใครบางคนที่รอคอยที่จะเริ่มต้นกับคุณ เป็นพลังงานที่พลังงานทางฝั่งเขาเนี่ยดูเป็นพลังงานที่ใจเย็นมากนะคะ ใจเย็นจนอาจจะเสียโอกาสบางอย่างไปเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ใจเย็นจน เดี๋ยวจะทำบางสิ่งบางอย่างหลุดมือไปจนต้องเจ็บเองอะค่ะ เนี่ยเขาในขณะที่เขาอยู่กับที่อยู่กับตัวเองเนี่ยไม่ไม่ไม่ดูแสดงความเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่ลงมือทำอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างในแล้วในขณะที่คุณพุ่งกำลังพุ่งไปไปในทิศทางหนทางของตัวเอง เดี๋ยวจะเป็นพลังงานที่จะมาเศร้ามาทุกข์มาเศร้าอยู่นะคะ บางคนมีพลังงานที่รอคอยให้คุณติดต่อไปก่อน แต่สุดรอคอยที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ แต่ว่ารอให้คุณ take action ในขณะที่คุณกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเนี่ยโฟกัสกับเรื่องราวของตัวเอง พลังงานของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจ็บเนี่ยเดี๋ยวจะสูญเสีย ต่อไปเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ เป็นพลังงานดีๆอะค่ะที่คุณจะได้รับจากในเรื่องของการงานการเงินเนาะเป็น อืม เป็นสิ่งที่ คุณได้รับมาจากการลงมือทำของคุณเองนะคะ ด้วยทักษะความสามารถของคุณเอง ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของคุณเอง Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ The Magician เป็นไพ่ของ ชาวราศีเมถุนแล้วก็ราศีกันนะคะ เป็นพลังงานที่ มีทักษะ ความสามารถแล้วก็ลงมือทำได้จริงๆอะค่ะ แล้วเหมือนเมย์รู้สึกว่าคุณตั้งใจตั้งใจที่ที่จะทำ เหมือนรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วทำให้ เมย์รู้สึกว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน กราฟ ทางการเงินของคุณกำลังพุ่งขึ้น ต่อไปไพ่ ไพ่ what to expect นะคะ ไพ่ความคาดหวัง ได้ไพ่สองเหรียญ สี่ดาบ อืม เนี่ยด้วยความที่เป็นพลังงานของ Twin Flame อะค่ะ พลังงานที่คุณกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าในขณะที่พลังงานของเขา พลังงานที่เชื่อมกันนะคะ แล้วพลังงานของเขากำลังจมอยู่กับความทุกข์ มันอาจจะมี เรื่องบางอย่างเข้ามากวนใจคุณนะคะ ให้คุณรู้สึกว่า นี่ใช่หนทางที่ดีแล้วจริงๆหรือเปล่า กับหนทางที่คุณเลือกเดินเนี่ย ทั้งๆที่ไม่ไม่เหมือนไม่ไม่รู้สึกว่าคุณมองไปข้างหน้าเนี่ย คุณรู้สึกว่ามีสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่เนี่ย กับสิ่งที่คุณทำ กับสิ่งที่คุณลงมือทำ คุณรู้ คุณรู้อะค่ะว่าผลลัพธ์ข้างหน้ามันจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มา เหมือนตะขิดตะขวงใจ ให้คุณรู้สึก เหมือนมีจุดดำสักอย่างอยู่ในใจอะค่ะ จริงๆแล้วเมย์รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนคนนี้ ที่พยายามที่จะ manifest พลังงานของคุณนะคะ พยายามที่จะดึงดูด พลังงานของคุณให้คุณรู้สึกถึงเขา อาจจะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจว่าให้คุณรู้สึกถึงเขา แต่เป็นพลังงานที่เขารู้สึกถึงคุณมากๆนะคะ อืม มันก็เลยดูเป็นพลังงานที่เชื่อมกัน พื้นฐานดวงเป็นไพ่ หนึ่งไม้นะคะ เป็นไพ่ของการ การติดต่อสื่อสาร ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจาก จากใครบางคน อืม อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ ที่มัน มัน มันจะเป็นการที่ เอ่อ เหมือนการติดต่อสื่อสารเนี่ยค่ะ จะเป็น จะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะคะ จะเป็นเอกสารที่คุณรอคอย อืม มีพลังงานของคนที่เหมือนคอยสอดส่องชีวิตคุณอยู่ในพื้นที่นิ่งๆเงียบๆของตัวเองนะคะ แล้วก็มันเนี่ยแหละอย่างที่ไม่บอกคือเขา คาดหวังที่จะให้คุณทำอะไรสักอย่างนะคะ ในขณะที่เขา อยู่นิ่งๆ คอยสอดส่องชีวิตคุณอยู่ในมุมของตัวเอง ไพ่ในอดีต อืม เหมือนคุณค้นพบทางออกบางอย่างเพื่อตัวเองนะคะ ค้นพบทางออก ในลักษณะที่ว่าเป็น ค้นพบความสงบสุข ที่เกิดขึ้นที่ใจของคุณ นะคะ อืม แล้วเป็นโอกาสที่ดีที่คุณได้ตั้งหลักตั้งตัวเริ่มต้น สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง นะคะ เหมือนคุณ กลับมามองเห็นแล้วก็เข้าใจตัวเอง เข้าใจ หนทางชีวิตหรือความสุขของตัวเองมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะ มีหรือไม่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตก็ตาม นะคะ ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ The Fool นะคะ เนี่ยเหมือนเป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่ามีพลังงานของเขามาผสมอยู่ในพลังงานของคุณ เหมือนเป็นพลังงานที่เขาพยายามที่จะแทรกแซงเข้ามา กับพลังงานที่คุณพยายามที่จะนิ่งกับตัวเอง นิ่ง ใช้ชีวิตแบบนิ่งๆ โดยไม่มีเขา แต่เขาเหมือนไม่ ไม่ ไม่ยอมให้คุณเดินทิศทางนั้นนะคะ เป็นพลังงานที่ อยากให้คุณ มีพลังงานที่ ยังวนเวียนยังเชื่อมโยงกันอยู่หรืออะไรประมาณนี้ กลัว เหมือนเป็นพลังงานที่กลัวว่าคุณจะตัดพลังงานของเขาทิ้ง ตัด เขาเรียกว่าอะไรอะ สาย สัมพันธ์หรือเชื่อมโยงบางอย่าง ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ แล้วเป็นพลังงานที่ในหัวเขาคิดแต่เรื่องคุณ คิดแต่เรื่องคุณจน จนตอนนี้ไม่รู้สึกว่าพลังงานในใจของคุณมัน มันเหมือนจะไปในทิศทางที่ดีได้แล้ว แต่ว่า มีอะไรก็ไม่รู้ในใจของคุณมาดึงรั้งอยู่เป็นพลังงานของคนคนนี้นะคะ คุณกำลังจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ย แต่เหมือนมี มีแรง ยื้อแรงแข่งขันแรงฉุดรั้งสักอย่างอยู่ในใจของคุณ โดยที่คุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะคะ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นทำไม ในเมื่อคุณหาทางออกให้กับตัวเองได้แล้วอะค่ะ เป็นพลังงานของฝั่งนี้นะคะ ที่เหมือนพลัง เอ่อ พยายามที่จะให้พลังงานของตัวเองยังอยู่ใน ในพลังงานของคุณนะคะ เนี่ยเห็นไหมมีพลังงานของความหวงแหน ไม่อยากให้คุณตัดเขา ไปได้จริงๆอะค่ะ อืม แต่เป็นพลังงานของเหมือน เหมือนเป็นพลังงานของเด็กที่เอาแต่ใจอะทุกคน The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ อยากได้บางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าไม่ลงมือทำ แล้วก็เอาแต่งอแงอะ อืม อยากพูดอยากคุยแต่ไม่อยาก ติดต่อมาก่อน อยากให้คุณเป็นฝ่าย take action นะคะ ต่อไปเป็นราชาถือ ถือถ้วย The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน เป็นพลังงานที่จะเชื่อมกันอยู่อย่างนี้แหละทุกคน เขาไม่ปล่อย เขาดูไม่ปล่อยพลังงานคุณ ให้ ให้เดินหน้าต่อโดยไม่มีเขาโดยลืมเขาไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ Temperance การเยียวยารักษา The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูเนาะ จริงๆแล้วมีพลังงานของ commitment ที่ดีนะคะ ที่กำลังขับเคลื่อนอยู่กำลัง ไม่รู้แหละ behind the scenes อะค่ะ เหมือน มีเรื่องราวกำลังดำเนินอยู่นะคะ เหมือนโชคชะตากำลังกำหนดทิศทางของเรื่องราวบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย ดูจะมี commitment ดีๆ รอคอยอยู่นะคะ ความสำเร็จ การเยียวยารักษา แต่ว่าเดินทางมาเชื่องช้าเหลือเกิน คนคนนี้เลือกที่จะเหมือนยังนิ่งอะ นิ่งกับสถานการณ์ของฝั่งตัวเองอะนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ราชาถือเหรียญ แต่ว่าฝั่งคุณเนี่ยดูไม่ค่อยน่าเป็นห่วง เพราะว่า ความมั่นคง อำนาจทุกอย่างจะจะอยู่ในมือคุณนะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องบางอย่างในใจที่ให้ ให้คุณต้องมา ระลึกนึกถึงคนคนนี้อยู่บ้างในบางช่วงจังหวะ แต่ไม่รู้สึกว่า ตอนนี้คุณโฟกัสถูกจุดนะคะ อืม คุณไม่เอาตัวเองกลับไปเจ็บแบบนั้นอีกแล้ว แต่ว่าดีแล้วนะคะ พลังงานที่คุณโฟกัสกับตัวเองแบบนี้ค่ะ ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ในขณะที่พลังงานของเขาเป็นแบบนี้ จะเป็นพลังงานที่ช่วยดึงรั้งกันนะคะ ช่วยดึงให้ ให้เขาหลุดพ้น ถ้าพลังงานของคุณเข้มแข็ง แล้วคุณไม่ ไม่ไปตามใจเขา เหมือน เหมือนอย่างที่แม่บอก คุณเป็นพลังงานของเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองเนี่ย ถ้าไม่ไปตามใจเขา เดี๋ยวเขาก็จะตั้งสติได้ นะคะ ถ้าเขาเลิกงอแง หยุดงอแง เขาก็จะมาตั้งสติกับตัวเองแล้วว่า เขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วเขาจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้ ได้มาในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ พลังงานของคุณกำลังโฟกัสถูกจุดถูกมาถูกทางแล้วนะคะ อืม มา มาดูพลังงานฝั่งเขากันบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ อืม เป็นพลังงานที่ดูทำเป็นใจเย็นนะคะ คิดว่าตัวเอง คิดว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้ใหญ่มากพอแล้ว แต่ในขณะที่นั่นแหละทุกคน จริงๆแล้วเหมือนเขาสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่โตนะคะ อืม เป็นพลังงานของคนที่ผิดหวัง เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ความผิดพลาดของตัวเอง แต่ว่าเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนพลังงานของคนที่งอแงโวยวายในลักษณะที่ว่า ฉันรู้นะว่าฉันผิด แต่ว่าเธอต้องรักฉันสิ ฉันผิดแต่เธอต้องรักฉันสิ อะไรแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ที่ขึ้นมา แล้วก็เนี่ย ดูสร้างกำแพง ไม่ ไม่เปิดใจที่ไม่พยายามที่จะทำความเข้าใจกับตัวเองนะคะ จากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมา อืม สุดท้ายเป็นเขาเองที่ ที่ทุกข์ที่เศร้าที่เสียใจ เป็นพลังงานของฝั่งเขาเห็นไหมคะ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน ราชาถือเหรียญ ราชินีถือไม้ อืม เป็นพลังงานที่ยิ่งคุณตั้งหลักกับตัวเองได้ คุณกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเอง พลังงานของคนคนนี้เขายิ่งเป็นทุกข์ยิ่งเครียดนะคะ มางอแงโวยวายว่าทำไม ทำไมคุณไม่รัก ทำไมคุณไม่รัก ทำไมคุณไม่ง้อเขาอะไรประมาณนี้ ให้เขาตั้งสติกับตัวเองก่อนนะคะ ไพ่ความคาดหวังของเขาเป็นไพ่แปดไม้เห็นไหม เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากติดต่อสื่อสารมา อืม แต่ว่าเก็บซ่อนความรู้สึกอันนั้นเอาไว้นะคะ กำลังตีกับตัวเองอยู่ในหัว เนี่ย อยากเข้ามาพูดกับคุณดีๆ อยากเข้ามาเปิดเผยความรู้สึกดีๆ แต่ว่าเก็บความรู้สึกอันนั้นเอาไว้ พื้นฐานดวงของเขาเป็นไพ่สามเหรียญเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่จำเป็นที่จะต้องสร้างรากฐานของชีวิตตัวเองให้ดีก่อนนะคะ หมายถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก จะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองให้ได้ก่อน ต้องมีรากฐานชีวิต ของตัวเองอะค่ะ ของชีวิตตัวเองที่ดีก่อน อาจจะใช้เวลานะคะ การ การที่จะทำให้คนคนหนึ่งที่มีพลังงานที่ เป็นในลักษณะนี้ค่ะ จะเป็นพลังงานที่เขาจะต้องใช้เวลานานมากๆ ในการทำความเข้าใจกับตัวเอง ในการยอมรับ กับข้อผิดพลาดของตัวเอง กว่าจะมาทำความเข้าใจได้ว่าข้อผิดพลาดของตัวเองนำพามาซึ่ง ความทุกข์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย สำหรับบางคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ จะต้องแบกรับ หลายด้านหลายมุมมากๆ จะต้องมายอมรับกับตัวเอง จะต้องมาค้นหาว่าทำไมตัวเองถึง คิดแบบนั้น รู้สึกแบบนั้น แล้วทำแบบนั้น แล้วต่อไปจะไม่ทำแล้ว แล้วพอไม่ทำแล้วเนี่ย จะต้องทำทางไหนก็ต้องมาหาอีก ดูเป็นพลังงานที่จะต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่าทำได้ทำสำเร็จเนี่ย อย่างที่ไพ่ขึ้นมาจริงๆแล้วเขาทำได้นะคะ แต่ดูเหมือนจะเป็นพลังงานที่ต้องใช้เวลาในช่วงนี้ ต่อไป ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ ในอดีตเนาะ ไพ่ในอดีต อัศวินถือไม้ แปดถ้วย บางคนเติบโตมาใน ในสภาพแวดล้อมในลักษณะที่ว่าคนที่เขามองเป็นไอดอลอะค่ะ เหมือนเขาคนที่เขา มองเป็นรูป เขาเรียกอะไร แบบอย่าง เป็นคนที่เป็นแบบนี้แหละ พอมีอำนาจแล้วเอาแต่ใจตัวเองจะพูด จะว่าจะอะไรกับ กับใครก็ได้ แต่เธอต้องอยู่กับฉัน แต่เธอต้องรักฉัน เหมือนเป็นพลังงานของเนี่ย ควีนถือดาบเนี่ย เหมือนเป็น เป็นแม่อะค่ะ เหมือนเป็น เหมือนก็ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน เหมือนก็เป็นพลังงานโดยทั่วไปอะเนาะที่ เหมือนเด็กคนหนึ่งเติบโตมาเนี่ย เขาไม่มีใคร เขามีคนตรงหน้าอยู่คนเดียวเนี่ย สมมติว่าให้เป็นคุณแม่เขาก็แล้วกันเนาะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะของเขาจะเป็นใครก็ตามนะคะ แต่คนคนนี้ กลับ สร้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ ทัศนคติที่ไม่ดีให้กับ คนคนนี้ เหมือนใช้คำพูดรุนแรง ใช้ความรุนแรง แต่เธอต้องอยู่กับฉันนะ แต่เธอต้องรักฉันนะ แต่เธอต้อง มีความกตัญญูกับฉันนะ ถึงแม้ฉันจะเลี้ยงเธอไม่ดีก็ตามอะ เป็น เป็นภาพในลักษณะนี้ แล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร พื้นฐานความคิดของเขาอะ เหมือนได้มาจากใครบางคนคนเนี้ย ที่ถึงแม้ว่าเขาจะออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นแล้วก็ตามนะคะ เขาอาจจะโตพอที่จะไม่ ไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นแล้ว แต่ว่าเขาเรียนรู้มาค่ะ ว่า ต่อให้ฉันแย่ยังไง เธอก็ต้องรักฉัน เนี่ย พอเหมือนกับพอเขารู้สึกว่าถ้าเขารักใครสักคน ถ้าเขามองใครสักคนเป็นคนในครอบครัวแล้วเนี่ย สถานการณ์มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนที่เขาโตมา เพราะนั่นคือรูปแบบมุมมองเดียวที่เขาโตมาค่ะ อืม แต่เดี๋ยวเนี่ยแหละ สถานการณ์ที่เขาทำอยู่เนี่ย พลังงานของ Twin Flame เนี่ยจะเป็นพลังงานของคนที่จะตื่นรู้นะคะ จะเข้าใจ จะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ นอกจากจะสร้างความเจ็บปวดให้คนรอบข้างคนที่เขารัก คนที่เขาอยากให้รักเขาแล้วเนี่ย ยังสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเขาเองด้วยนะคะ โอ้ย ขออภัยค่ะ เป็นตัวเขาเองนี่แหละ ผลลัพธ์สุดท้ายอะค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ ที่ ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะไปตกอยู่ที่เขา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ย กับสิ่งที่เขาทำเองนะคะ กับสิ่งที่เขาเลือกทำ อืม เดี๋ยวโชคชะตาจะทำให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ ความเจ็บปวดตรงนี้ที่เขาได้รับนะคะ ในเมื่อเขาทำแบบนี้ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ๆเขาหรอก ใช่ไหม เขาจะให้พลังงานของคุณไปรักเขาได้ยังไง ในเมื่อสิ่งที่เขาทำ เขาทำ ทำร้ายคุณ ภาพของเขาในมุมมองของคุณก็จะไม่ใช่ภาพที่ดีๆ นะคะ แต่ว่าโชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลงเขากับความเจ็บปวดที่เขาจะต้องไปเผชิญในอนาคตอันใกล้นะคะ อืม แล้วเดี๋ยวเขาจะรู้จักรักมากขึ้น ถ้าอยากให้คนอื่นรักก็ต้องทำตัวดีๆ ใช่ไหม ไม่ใช่มาโวยวายอะไรแบบนี้ <laughs> อืม หลังจากที่ได้รับความเจ็บปวดตรงนี้ค่ะ จะมี จะมีโอกาสที่โชคชะตาจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ของชาวราศีเมษเห็นไหม เป็นไพ่ของคนที่มีอีโก้อะค่ะ พอถึงจุดหนึ่งที่เขามีอำนาจที่จะจัดการกับชีวิตได้แล้ว เขาจะบงการชีวิตคนอื่น เขาจะรู้สึกว่าตัวเองจะทำอย่างไรกับชีวิตของคนที่ เขาจะเอามาอยู่ใต้อำนาจเขาให้ได้ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ ไม่มีใครอยู่ใต้อำนาจใครนะคะ เดินไปด้วยกัน เดินไป ข้างๆกัน เดี๋ยวเขาจะได้รับการเรียนรู้อะค่ะทุกคน เพราะว่าคนที่รออยู่คือ The Empress นะคะ ตัวเขาเองจะต้อง ใช้อำนาจที่ ที่มีอยู่ไปในทิศทางที่ ที่เหมาะสมนะคะ ในเมื่อคุณเลือกที่จะรักเขา ตัวเขาก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับที่จะได้รับความรักจากคุณนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้รับการเรียนรู้เนี่ย เห็นไหม จะได้เดินหน้าต่อไปยังแม่น้ำที่ดีกว่า เปลี่ยนแปลง อืม เริ่มต้นใหม่ The High Priestess เป็นไพ่ของคนที่มีการหยั่งรู้นะคะ มีความเข้าอกเข้าใจ พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะเหมือน มีพลังงานที่หวงแหนนะคะ อืม แล้วก็ดื้อ อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ สถานการณ์บางอย่างต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ต้องเกิดการทำให้พังลงก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพังลงต่อหน้าต่อตาเขาก่อน กับสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาถึงจะตื่นรู้ ถึงจะเข้าใจ ถึงจะมีความเฉลียวฉลาดมากขึ้นนะคะ ราชาถือดาบเนี่ย เป็นราชาที่ผ่านประสบการณ์มา เขาถึงได้มีปัญญา ถึงได้มีความฉลาด มาจนถึงจุดนี้ได้อะค่ะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่ ราชินีถือเหรียญนะคะ อืม พลังงานของคุณเองเนี่ย พลังงานของคุณในมุมมองของเขาเนี่ย คุณเป็นพลังงานของคนที่ เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ในขณะที่พลังงานของคุณเองในมุมมองของคุณณวันนี้เป็นพลังงานของราชาถือเหรียญนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามเนาะ เป็นพลังงานของคนที่กุมอำนาจแล้วก็เอาอยู่กับทุกสถานการณ์ในชีวิต แต่พลังงานทางฝั่งเขาเนี่ย เขายังรู้สึกว่าคุณยังต้องการใครสักคนอยู่ คุณยังเป็นพลังงานของเฟมินินที่ ยังต้องการเขาอยู่แหละในท้ายที่สุดนะคะ อืม เดี๋ยวก็จะวนกลับมา เขามองดูสอดส่องชีวิตคุณอยู่ตลอดนะคะ The Star ไพ่ของชาวราศีกุมเนี่ย เขามองว่าคุณยิ่งส่องแสงยิ่งสว่างสดใส แต่ว่าอย่างที่เมย์พูดไปอะค่ะ พลังงานสว่างของคุณเนี่ย โดยที่หนทางที่คุณเลือกเดินเนี่ย คุณเลือก เลือกเดินไปให้ตัวเองด้วยความมั่นคง แล้วมันเป็นพลังงานที่ เหมือนจะช่วยดึงพลังงานของคนคนนี้ให้มาตั้งสติได้ว่า อ๋อ นั่น นั่นคือหนทางที่ ที่ควรจะเดิน หนทางที่จะเดินที่จะนำพา ตัวเองไปสู่ความสุขที่แท้จริงนั้น แล้วเขาจะเหมือน เหมือนเป็นพลังงานที่คุณไป ไปดึงเขา ดึงเขาให้หลุดออกจาก สภาวะตรงนี้อะค่ะ อืม ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Empress นะคะ อืม The Lovers นั่นแหละ เป็น Divine Partners นะคะ เป็นคู่กัน เป็นคู่ Twin Flame กันนี่แหละ ยังไงก็ เป็นพลังงานที่จะไม่แคล้วกันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนสถานการณ์ณตอนนี้จะเป็นช่วงที่ หนักหน่วงสำหรับฝั่งเขานะคะ อืม แล้วอาจจะมีพลังงานที่อาจจะมารบกวนคุณนิดหนึ่ง พลังงาน ทางฝั่งเขาที่ส่งต่อมาถึงคุณเนี่ยเนาะ อืม The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกัน ข้อความให้ข้อความ ข้อความเขามีอะไรอยากจะบอก กับคุณบ้าง เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก สิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอก เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปใน เขาเรียกว่าอะไร เป็นไปตามช่วงจังหวะเวลาที่โชคชะตากำหนดนะคะ อืม ไพ่บอกอาจจะไม่ใช่ข้อความจากเขาก็ได้เนาะ ไพ่ตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่โชคชะตาบอกคุณนะคะ ให้ มีความเชื่อมั่นในความรักในครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณยังอยาก ไปต่อ ถ้าคุณยังอยาก มองเห็นอนาคตร่วมกันกับคนคนนี้อยู่นะคะ มันจะต้องใช้เวลา ใช้ความเข้าใจ เขาบอกว่าความรักของคุณ เหมือนช่วยทำให้ เหมือนช่วยยกระดับเขานะคะ ยก ยกระดับจิตใจของเขา เขาอยากให้คุณ จับมือเขาแล้วก็เริ่มผจญภัยไปด้วยกันนะคะ เขาอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากให้คุณเปิดใจ อืม คุณเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาอะ เขาบอกว่าขอบคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึก ปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ว่านั่นแหละ สิ่งที่บ่มเพาะเขามาความเป็นตัวของเขาเนี่ย อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่หนทางที่ดีในการดำเนินชีวิต ไม่ อาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวเขาอะเนาะ เขาบอกว่า we can try again นะคะ มัน เดี๋ยวเหมือน เขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาลองกันใหม่อีกครั้งได้นะคะ อืม พลังงานของเขาเองไม่อยากสูญเสียคุณไปแหละ แต่ว่าเขากำลังมองหาหนทางดีๆอยู่นะคะ ในการที่จะ เลือกเดินในทางที่ถูกต้อง เลือกทำในสิ่งที่ ที่ควรจะทำ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ใจเขาต้องการ ในสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณด้วยนะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับชา อ๋อ ขออภัยค่ะ สำหรับคลิป Twin Flame ในวันนี้เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย